ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
อ่าลูกเสือก็มา ลูกเสือก็มา ก็เลย สีฟ้าเขาเลิศอยู่แล้ว สีฟ้าเขาเลิศอยู่แล้ว เหรอเหรอ เอาดีเอาดี เอาดีเอา เอาเอาเอา เออ เขาก็ฟาดฟันกันไปตั้งแต่คทากรพี่ละ ใส่เบิง ใส่เบิง อย่าลืมซื้อบัตรนะครับพี่ๆท่านใดยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับรีบๆซื้อนะครับ ตอนนี้การแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผม อีกไม่กี่อึดใจนะครับการแข่งขันจะเริ่มแล้วนะครับ รีบๆซื้อบัตรนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้แอดมินรอส่งลิงก์อยู่นะครับผมรีบซื้อบัตรตอนนี้เลยนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะครับผม รีบๆเลยนะครับเพราะว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ อันนี้ค่ายลูกเสือป่ะครับนี่ป๊าดค่ายลูกเสือรอบกองไฟ อ๋อนี่กองไฟป่ะครับ โอ้ยกองไฟ อ้าวคุ้มคักเด้ออีพี่นี่ครับ ได้ดูทั้งกิจกรรมการแข่งขัน กีฬานะครับ ทั้งการทำอาหารทั้งโชว์พิเศษแล้วก็กิจกรรมพิเศษกิจกรรมรอบกองไฟนะครับผม แล้วก็มี มีหมอลำให้ดูด้วยวันนี้นะพี่นุ่นธิดาพรสายรักนะครับ
เจ้าเจ้าล่ำใส่แค่แล้วก็ให้เพิ่นตีก้อนค่ำใส่ไข่บัด
เออ
ให้เพิ่นตีก้อนค่ำ
โชว์เฮาบ่โชว์เฮาหน่ะบ่
เนียนว่า
<laughs> โชว์เฮาติ
นี่นี่ไข่บัตรนี่
โอ้ใครบัตรบ่ครับ
ไข่บัตรเฮาเฮาต้องล่ำสู่พี่
โอ้ยเฮาต้องเก็บเสียงไว้แข่งกับเข้าเจ้าดิ เขาต้องเก็บเสียงไปแข่งเขาเจ้าลาบเป็ดพวกน่ะวันน่ะลาบเป็ดโอ้ยพัดลาบเป็ดไปตะกิน
ไผว่าลาบเป็ด
ลาบเป็ดจังได้ต้มไก่ตัวเนาะ
ต้มไก่เออแม่นจะมาลาบเป็ดบ่ได้เลย
เออ ลาบเป็ดจังไหนต้มไก่ตัวเนาะ
ต้มไก่เท่านั้น
เออ รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับ
อุ้ยคือห่อนแห้งแท้พี่เบิร์ด
จิ้มลิงเลยนะครับ
หนึ่งชื่อโอเค เอาเลยค่ะ รักซึ้งบึงแก่นนคร
เอออย่าไปใกล้ลำโพงเอออยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันหอน เอาสิลองเบิ้ง อ้าวอันนี้คือการโชว์ความสามารถพิเศษของน้องซีแกรม
รักเธอ
จะเล่นฮูลาฮูปไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
วันนี้
เอาสิลองดูเอา เอาหันหน้ามาดิหันหน้ามานี่ดิ เออนี่กล้องอยู่นี่เออ ครับ ถ่ายรูปรวมป่ะครับ
เก็บเอาไม้ให้หน่อย
เสื้ออยู่กับใครบ้างอ่ะ ผมยังไม่ได้เสื้อเลยครับ
ฮัลโหลสีฟ้า สีฟ้ามาเข้ามาถ่ายรูปร่วมเข้า
อันถือกล้องถ่ายเนี่ยไล่ไล่น้องสีเศร้าเช็คถ่ายเนี่ยเดี๋ยวสิไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
สีเศร้าเช็คนะครับ มันจะถือกล้องเพื่อนได้นั่น สีฟ้าสีฟ้า คอปเตอร์ มันเป็นจังไดก็ได้เนี่ย เย้ว
อย่าหายอย่าหาย มันสิเถ่า
ขอแม่หน่อยค่ะหนูจะร้องแล้ว
เอ๊ะคือไหลเตะกัน เอา ว่าอันนี้ถือกล้องไว้ทาพี่เบิร์นอะ เดี๋ยวไอ้ไอ้ถ่ายรูปแป๊บนึงซีแกมพูดกับท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้นะคะฝากติดตาม อี พี สิบด้วยนะครับวันนี้ ฝากติดตาม อี พี สิบนะครับฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้มีเกมเยอะมากเลยนะคะนี่เจ้าของกล้องมาแล้ว
โอ้ยปกติเลือกตัวใหญ่ๆก็นี่ให้แน่เนาะ
มามาพี่เจนนี่
แม่ไลฟ์รอหน่อย ของพ่อบิ๊กค่ะ
โตเกียวเหรอ โอ้ย
แย่
คือหันหน้ามาเบิ่งแม่ค่ะแค่ เดี๋ยวนะคะ <laughs> ขอ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ พร้อมเสมอสำหรับโตเกียวเกียวนะคะ ถือกล้องไลฟ์อยู่ ถือกล้องไลฟ์อยู่ ไอ้มีบ่ เจ้าสีเอาอย่างเจ้าสีเทิงไทยเทิงอันนี้บ่ อันนี้ให้นุ่มก็ได้
เพราะว่าแม่ๆที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดนะครับ